มันไม่จบหรอก มันก็คิดวนไปวนมาอยู่นั้นด้วยเหตุผลของตัวเองนี่แหละ มันก็ไปตีความธรรมะซะ ธรรมะข้อนั้นแปลว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย เขาเรียกนักวิจัยธรรมนักวิจัยธรรมไม่ใช่นักปฏิบัติธรรม
ใช้ใช้ความคิด
ความคิดอยู่ดี พวกนี้มีไม่มีทางพ้นออกจากสังขารตัวนี้ได้เลย วนอยู่อย่างนั้นนะ ความคิดมันหลอกลวงเอาไปกินหมด หลวงตาก็พูดตลอด ฮะ มันคิดว่าตัวเองรู้ไง กับรู้ว่าตัวเองคิดมันต่างกันเนี่ยฟ้ากับเหว เราไม่ได้ไปห้ามความคิดนะ แค่รู้มัน รู้ว่ามันคิด แค่นั้นพอ